สายการบินนกอุมลุมอุ่มขลำ สวัสดีค่ะ รบกวนท่านผู้โดยสารสะกดชื่อพ่อเกิดแม่เกิดให้หน่อยนะคะ
A A อออยค่ะ
ค่ะ
B บอกไฟค่ะ
บอกไฟจางฮองหรือเปล่าคะ
บอกไฟจางฮองค่ะ C สีมอย D เด้งค่ะ เด้งค่ะ เด้ง เด้งสื่อกืออย่าเจ้า E อีลิลี F ฟ้อนค่ะ
อันนี้ฟ้อนแง้นหรือฟ้อนเจิงคะ
ฟ้อนแง้นค่ะ ฟ้อนแง้น G แกบค่ะ เป็นแกบนะเจ้า เออ บ่กิ๋นนมเจ้า เป็นแกบ H เฮ้อเหอค่ะ I ไอโคงโคงค่ะ <coughs> อย่าเจ้า ไอโคงโคง J จัดหมา
อันนี้ด่าดิฉันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ได้ด่าค่ะ J มันคือจัดหมาค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ด่านะคะ
ค่ะ K แก่น
แก่นอะไรนะคะ
แก่น
อ๋อ โอเค
L L แค้วค่ะ L แค้วนะเจ้า M แม่เฮ้ย N น้องน้อยเฒ่าค่ะ O อุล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 ุ อย่างเวลาถือถ้วยแล้วมันฮ้อน มันจะอุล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 ุ อย่าเจ้า P พาย มึงสีพาย มึงสีพาย
โอ้ ขอโทษค่ะผู้โดยสารคะ
อ๋อ ไม่ได้ด่าค่ะ P มันคือพายค่ะ Q เคิล Q เคิลค่ะ R อาวค่ะ อาวที่เป็นน้องชายของพ่ออะค่ะ อาว เอาโอ อย่าค่ะ S ซัดยอก
ท่านผู้โดยสารด่าดิฉันอีกแล้วนะคะ
ไม่ได้ด่าค่ะ S ซัดยอกค่ะ
อ๋อ ค่ะ
T ธัมโม U ยุ่งยะยุ่มหยาบค่ะ ต้องขึ้นนาสิกด้วยนะคะ ยุ่งยะยุ่มหยาบ V วึ่งวะวึ่งวัง W วันนีลูกอีวันนาค่ะ
วันนีลูกอีวันเพ็ญหรือเปล่าคะ
แม่นเจ้า
ดิฉันรู้จักค่ะ
X เอกเอวค่ะ Y ว้าย อีสีมีผัวใหม่
อุ้ย ปี้บ่ใค่จะเล่าในอีสีนี่นะ
ก็เล่ามาแลกตั๋ว
ผัวสิบผัวซาวนะคุณปี้
คำสุดท้าย Z สับเสบซอบแซบค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ ปันใหญ่ปันสูงยินดีค่ะ
เออ เปิ้นว่าคนเมียง